เรื่องของรถยนต์ EV บ้างดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ล่าสุดนะคะ BYD ค่ะ รถยนต์สัญชาติจีนนะคะ ก็ได้ทำรายได้แซงหน้า Tesla เป็นครั้งแรกในประวัติการได้สำเร็จแล้วนะคะ โดยข้อมูลล่าสุดนะคะ BYD เนี่ยมีรายได้ประจำไตรมาส สาม นะคะ สูงกว่าตัว Tesla ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญทีเดียวนะคะ BYD คือเส้นสีเหลืองในกราฟที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้านะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเขาก็ทำรายได้ใกล้เคียงกับ Tesla ในช่วงที่ผ่านมามีช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่ไปแตะเกือบๆจะเท่ากับ Tesla นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการดีดขึ้นมาทำรายได้สูงกว่า Tesla ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ย้ำถึงการแข่งขันที่เข้มข้นในอุตสาหกรรม EV ทั่วโลก ในขณะที่มีข้อพิพาทระหว่างจีนกับสหรัฐต่อเนื่องนะคะ BYD เนี่ยถือว่าได้ประโยชน์จากความต้องการภายในประเทศที่ฟื้นตัวในจีน แล้วก็ได้แรงหนุนจากเงินอุดหนุนของรัฐบาล แล้วก็ทั้งรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นด้วย ยอดขายในประเทศนะคะ ก็เลยทำให้ BYD เนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากการต่อต้านทางการค้าจากบรรดาซีกโลกตะวันตกเนี่ยได้รับอานิสงส์จากปัจจัยภายในไป ซึ่งสัปดาห์นี้เองนะคะสหภาพยุโรปเพิ่งกำหนดภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการพูดคุยกันต่อเนื่องนะคะถึงประมาณ แปด รอบด้วยกันกว่าจะเคาะเรื่องของอัตราภาษีสูงสุดแม้ว่าจะมีประเทศยักษ์ใหญ่บางประเทศอย่างเยอรมนีไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็ต้องยึดมติของทางสหภาพยุโรปไปเนี่ยนะคะความตึงเครียดทางการค้าระหว่างมหาอำนาจซีกโลกตะวันตกกับตะวันออกก็เข้มข้นขึ้นอย่างไรก็ตาม BYD ตอนนี้ไม่ได้ขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในสหรัฐนะคะเพราะว่าเจอกับภาษีนำเข้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถ้าเราไปดูรายละเอียดเดี๋ยวมีอีกหนึ่งตารางให้คุณผู้ชมเห็นนะคะเห็นชัดขึ้นว่าตัวรายได้เป็นอย่างไรตัวกำไรเป็นอย่างไรอย่างที่เห็นนะคะว่าตัวรายได้ประมาณสามเนี่ย BYD ชนะ Tesla ไปแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ Tesla สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนตัว Net Income นะคะหรือว่ารายรับสุทธิเนี่ยนะคะ BYD เนี่ยเขาขยับขึ้นมา สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าตัวรายได้จะมากกว่า Tesla แต่ BYD กลับทำรายได้ที่เป็นรายรับสุทธิเนี่ยได้ต่ำกว่า Tesla เพราะ Tesla ทำได้ประมาณสัก สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะส่วนจำนวนรถยนต์ BYD นะคะก็มีจำนวนรถยนต์นะคะที่เขาขายออกไปได้เนี่ยมากกว่าก็พูดง่ายๆคือราคาของ BYD เนี่ยน่าจะถูกกว่านะคะทำให้ปริมาณรถยนต์กว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คันเนี่ยสร้างรายได้ให้ สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ Tesla รถยนต์ขายได้ไม่ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น คันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ารายได้ดีขึ้นไป สอง หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูภาพรวมแบบนี้ BYD กับ Tesla ที่โตขึ้นต่อเนื่อง ก็ทำให้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen เอง Ford Motor เองนะคะ Stellantis เอง หรือว่า จี เอ็ม เองก็ดิ้นรนอย่างหนักค่ะ เพราะว่าบรรดาค่ายรถยนต์ที่เป็น EV สัญชาติสหรัฐอย่าง Tesla หรือจากจีนอย่าง BYD เข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดนะคะ แล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ BYD ที่เป็นไฮบริดมากมายทีเดียว ถามว่าไฮบริดนั้นส่งผลบวกกับ BYD มากน้อยแค่ไหน บอกได้เลยนะคะว่านี่เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่ทำให้ BYD นั้นมีรายได้ที่ชนะ Tesla ในท้ายที่สุดนะคะ บางรุ่นเนี่ยเขาอัปเกรดจนกระทั่งสามารถวิ่งได้กว่า สองพัน กิโลเมตร นอกจากนี้ทาง supply chain ของ BYD เองนะคะ ก็บูรณาการทั้งแนวตั้ง แล้วก็การผลิตชิ้นส่วนภายในบริษัทเนี่ยก็มีมากขึ้น ทำให้ได้เปรียบด้านต้นทุนแล้วก็ขนาดในการผลิตรถยนต์ที่ได้ถูกกว่าเป็น Economy of Scale ขณะเดียวกันค่ะ Tesla ตอนนี้นะคะก็ถือว่าผลิตรถยนต์ EV ในจำนวนที่ค่อนข้างจำกัด มีบางสื่อก็ประเมินนะคะว่าความนิยมของ Tesla ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหันไปเพิ่มปริมาณการผลิต Cybertruck นะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานระบบอัตโนมัติที่ทำให้หลายคนรอจับตา Full Self Driving นะคะ หรือว่าการผลิตรถยนต์อัตโนมัติของ Tesla ว่าจะนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ แล้วก็ผลักดัน Tesla ให้เป็นเบอร์หนึ่งได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราดูในเชิง Market Cap นะคะ หรือว่ามูลค่าตลาดล่าสุดเนี่ย Tesla เป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่าตลาดมากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะ อันดับสองเป็น Toyota Motor อันดับสามเป็น BYD อันดับสี่เป็น Volkswagen แล้วก็อันดับห้าเป็น Mercedes-Benz นั่นเอง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราดูในมิติไหน ถ้าดูมูลค่าตลาดเนี่ย Tesla อันดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าดูยอดการผลิตเนี่ยตอนนี้ Toyota ก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนผลประกอบการ BYD ไม่ใช่ไตรมาสสามเท่านั้นที่สดใสนะคะ มีการประเมินว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีก็น่าจะได้รับประโยชน์นะคะ เพราะว่าจีนถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้ว สาม เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการซื้อขายมากที่สุดในรอบปี และยังมีเงินอุดหนุนจากภาครัฐด้วยนะคะทำให้ภาพรวมของ BYD น่าจะยังสดใสต่อเนื่อง และอาจจะทำให้ยอดขายโตไปถึง สี่ ล้านคันได้ ซึ่งยอดขายรถยนต์เนี่ยนะคะ ถ้านับตั้งแต่ปัจจุบันตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยไปแตะ สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คันและนักวิเคราะห์จาก Citibank ก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนน่าจะขายได้ถึง ห้าแสน คันในเดือนเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะดันให้ BYD ไปแตะ สี่ ล้านยอดขายได้ในปีนี้สำเร็จค่ะ
เวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์เราจะมองจากตัวเลขอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าจริง
อืม
ๆ แล้วบางคนจะบอกว่าจีนอาจจะทุ่มตลาดนะครับ
อืม
มี economy of scale แต่ว่าถ้าลองเปิดเข้าไปดู คุณภาพของการประกอบภายใน
อือฮึ
กับ driving อ่ะท่านจะเข้าใจว่าทำไมจีนมาถึงตรงนี้
อืม
ต้องยอมรับว่าเปิดเข้าไปปั๊บเนี่ยคนละโลกกันนะครับ คือต้องบอกว่าจีนนี่คือจัดเต็มเหนียวมาก ทุกอุปกรณ์
ค่ะ
แล้วลองขับแล้วก็จะเข้าใจว่าที่จีนโตมาวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าดำ economy of scale เพราะว่าพัฒนาคุณภาพ วันนี้ท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
ลงมาอยู่ที่คุณภาพด้วยนะครับ
อืม
และภาพปิดเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นนะครับ เป็นรถยนต์ที่หน้าตาเราจะดู luxury หน่อย
อือฮึ
อันนั้นคือ BYD เนี่ยคงน่าจะเป็นแบรนด์จีนแบรนด์แรกๆที่บอกเราต้องมี premium brand ตอนนี้จีนทำได้ทุกอย่างแต่ยังไม่มี
อืม
premium brand สักอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ BYD บอกว่าคำว่า premium brand มีความหมายละหนึ่งล้านหยวนเป็นต้นไปประมาณสักห้าล้านกว่าบาท
อืม
แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อ BYD เขาใช้ชื่ออาจจะแปลกหูนี่ชื่ออย่างว่าง
อย่างว่าง
อย่างว่างแปลว่า look up แปลว่าคุณต้องมองบนคุณถึงจะเห็นมันอะนะครับก็เป็นความพยายามของเขา
อะฮะ อา ค่ะ
ในการที่จะเติบโต อดีตเราไม่เคยคิดหรอกครับว่าจะมีชาติใหม่เดินหน้าเข้ามาและสามารถแข่งขันได้ในโลกยานยนต์เพราะว่าค่ายเล็กเช่นเช็คเคยทำสเกอร์ด้าก็อยู่ไม่ได้
อืม
นะครับโฮเดนออสเตรเลียก็อยู่ไม่ได้ ต้องมีบริษัทอื่นมาเทคโอเวอร์อยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วก็เป็นจีน
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาคุณภาพมาจนกระทั่งถึงวันนี้
อะฮะ
น่าสนใจว่าจะแข่งขันกันต่อไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ